ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
.com
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
พฤศจิกาตอนนี้มีอะไรคืบหน้าแล้วบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คืบหน้าเรื่องสถานที่ค่ะ ก็จะมีมีการไปคุยคุยบ้างแล้วค่ะว่าที่ไหนตอบรับ เรียกได้ว่าความต้องการของเราอะนะคะ เพราะว่าแม่ปอนอยากที่จะ เสิร์ฟอาหารของที่ร้านเอง อะค่ะก็เนื่องเนื่องจากเงื่อนไขนี้อาจจะมีสถานที่บางสถานที่อาจไม่ได้อนุญาตแล้วก็เลยจะต้องตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่ค่ะ
ได้ยังคะ
ตอนนี้มีมีมีคุยกัน บ้างแล้ว
ยังไม่เคาะ
ยังยังไม่ได้เคาะค่ะ แล้วก็ ส่วนของรายชื่อแขกก็ช่วยกัน list อยู่ ตอนนี้ก็ เดินมาก้าวหนึ่ง
คือสถานที่ตอนแรกคือมันมีปัญหามากยังไงนะครับพี่
คือว่า ตามโรงแรมเนี้ยค่ะเขาจะไม่ให้เข้าไม่ให้เอาอาหารเข้าอะนะคะ หรือว่าเอาเข้าก็มีการจำกัดซุ้มอะค่ะ ตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเออเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เพียงแต่ว่าเออเราก็ต้องดูสถานที่ที่ที่เขาอนุญาตตรงนี้ค่ะ
คุณแม่จะเอาเย็นตาโฟไปเสิร์ฟเองหรือว่า
มีทั้งเย็นตาโฟมีทั้งอาหารของร้านอาจารย์มาริกา นะคะ ทุกอย่าง ซี่โครงหมูที่เป็นเมนูเด็ดได้กินเย็นตาโฟต้องได้กิน แกงเขียวหวานต้องได้กินนี้
ก็มันเป็นธุรกิจของครอบครัวก็เลยอยากจะให้แขกได้ชิม
ใช่ใช่ค่ะเราก็คือเหมือนกับว่าเราก็อยากได้แบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งถามว่าเป็นอาหารเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเรามั่นใจได้เลยว่าเราเสิร์ฟแต่ของอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเสริมไปหรือว่าใช้
ไม่เลยค่ะ เป็นหลักเลย
อ๋อใช้ของเราหมดเลยแล้วไม่ใช้ของโรงแรมใช้แค่
ไม่อะใช่ใช้แค่สถานที่อย่างเดียวก็เลยบางทีก็อาจจะมีมีข้อจำกัดตรงนี้เนาะเราก็เข้าใจอะค่ะ บางสถานที่ไม่สะดวกเราก็ต้องอาจจะไปคุยกับสถานที่ที่เขาสะดวก
แล้วคอนเซ็ปต์งานธีมงานนี้เตรียมไว้ยังไงบ้างพี่
มีหลายคนถามเลยนะคะ ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> คือเราก็เอ๊ะมีสีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งด้วยแบบเออถ้านุ้ยนุ้ยเพิ่งไปซื้อชุดนี้มาอยากไปอยากใส่ชุดนี้ไปงานนี้จังเลย แต่เขามีกำหนดธีมสีมันไม่ใช่สีนี้อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาไม่ไม่ไม่กำหนดธีมสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องมาคิดอีกทีว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็นดอกไม้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังยังไม่ได้คิดเดี๋ยวต้องคุยกับทาง organizer อีกทีหนึ่ง
ก็ใกล้ใกล้วันแล้วนะครับ ใกล้วันแล้วเหมือนกัน
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้เข้ามา
ใช่ไหมใกล้เดือน
ใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวต้อง จุดสำคัญคือเดี๋ยวต้องเอารายชื่อแขกกลั่นกรองออกมาให้ได้ให้ได้ครบที่สุดอะค่ะ
เชิญแขกประมาณกี่คนจ๊ะคุณนุ้ยพอบอกได้ไหม
คือตอนนี้เอ่อเท่าที่โต๊ะรับรับรับไหวก็ประมาณเจ็ดร้อย
รับได้ เอาประมาณเจ็ดร้อยห้า
ค่ะเท่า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 ที่สถานที่รับรับไหวนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้นั่งรับประทานอาหารกัน
อ่าตกลงเป็น
ทุกอย่างจะ final เมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อ final อาจจะสักอีกสักสามเดือนมั้งคะที่จะได้เคาะเนาะ
อ่า
เพราะว่าหลายๆอย่างด้วยด้วยกันว่าเออสถานที่หรือว่าธีมหรือไปดูซิว่าเออตรงนี้จัดงานมีมุมถ่ายสวยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ชุดเจ้าสาวนะคะพี่นุ้ยสั่งตัดจากที่ไหนเลยหรือเปล่า
นุ้ยคง คง คงเอ่อขอความช่วยเหลือจากดีไซเนอร์ไทย
อืม
เพราะว่านุ้ยรู้สึกว่า คนของของคนไทยอะค่ะด้วย pattern การตัดเย็บที่ที่ละเอียดแล้วเราก็สามารถที่จะ fitting กันได้แต่นุ้ยไม่ได้บอกว่าเอ้ยจากแบรนด์นอกไม่ดีนะไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่านุ้ยรู้สึกว่าเออนุ้ยเป็นนุ้ยเรียนมาทางพัสตาพรอ่ะแล้วนุ้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากอยากที่จะเราก็มีดีไซเนอร์ไทยที่เก่งๆหลายหลายแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะจะจะใช้ของที่ที่นี่ค่ะ
ตกลงวันที่อะไรนะครับ
แล้วเรื่อง
วันที่เนี่ยยังไม่ได้เคาะแน่นอนแต่ว่าเป็นต้นต้นเดือนพฤศจิกา
อ๋อมีกี่วันฮะลังเลตรงไหนอยู่ยังไง
อ่ะตรงนี้แหละที่ว่าจะดูซิว่าจะกี่วันวันเดียวไหมจะช่วงเช้าเที่ยงหรือเช้าเที่ยงเย็น
อือฮึ
หรือเที่ยงเย็นเนี้ยค่ะตรงนี้ยังไม่ยังไม่ได้เคาะเลยค่ะ
แล้วต้นเดือนที่ว่านี่คือยังไม่วันที่เพราะว่ายังไง
เออเพราะว่าดูด้วยว่าสถานที่ว่างเปล่า
อ๋อ
แล้วก็มาเคาะเลิกเลิกกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ดูเหมือนติดหลายอย่างเลยแอบจะกังวลมันจะต้องเลื่อนๆอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกอย่างสบายๆเนาะ ค่ะก็เอาที่ว่าพร้อมมากที่สุดแล้วคือนุ้ยก็ไปถามพระนะคะพระท่านที่ให้ฤกษ์มาพระท่านบอกว่าฤกษ์ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ความเข้าใจของเราสองคนน่ะเป็นส่วนใหญ่
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็เลยเป็นสบายๆเอาที่ว่าให้พร้อมที่สุดแล้วทุกฝ่ายพร้อมอย่างนี้มากกว่าค่ะ
แล้วเรื่องในส่วนของเอ่อเรือนหอสินสอดล่ะคะพี่
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้
อ่า
ตอนนี้เอ่อมีดูอยู่สองที่ค่ะคือตอนแรกมีมาที่หนึ่งแล้วคุณแม่ปอนให้มาอีกที่หนึ่ง ก็ก็เลยดูอยู่ว่าว่าว่าเราจะจะสะดวกตรงไหนค่ะ
ตอนแรกที่ว่าแถวเหม่งจ่ายแถวใกล้บ้านแม่คือยังไงครับพี่
ใช่ ตอนตอนตอนแรกมีแถวเมงจ่ายตอนนี้มีเพิ่มมาอีกที่หนึ่งแถวสาทร ค่ะ
คือเลือกว่าจะปลูกบ้านที่ไหน
ใช่คืออีกที่หนึ่งเนี่ยพร้อมมากกว่า แถวสาทรเนี่ยคือโครงสร้างขึ้นเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้างในตกแต่งภายในก็เลยจะดูอยู่ว่าเอ๊ะอันไหนจะพร้อมมากกว่ากัน
เรียกว่าเรือนหอที่ใหม่หมด
ใช่ค่ะ
ปอลดน้ำหนักไปถึงไหนแล้ว
<laughs>
อ่า
ทำไมฮะถอนหายใจคือ
ถอนหายใจ ขึ้น
คือเขาลดลงมาห้าโลแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็ขึ้นมาสองโล <laughs> แล้วตอนเนี้ย แต่เขาก็แบบเขาก็มุ่งมั่นนะ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่า เขาจะจริงจังแล้ว ในการลด นุ้ยก็เป็นกำลังใจให้เขาฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
ทำไมทำไมต้องลดขนาดนั้นครับพี่
คือสุขภาพด้วยอะค่ะ
อ๋อคุณเป็นเจ้าบ่าวไม่หล่อหรือว่าไง
เข่าเข่าก็ไม่ดี นุ้ยว่าก็ด้วยใช่ไหมแหม เราไม่ได้แต่งกันบ่อยๆ
อ่าฮะ
โอกาสเดียวเราก็ต้องแบบนุ้ยก็บอกเขาว่ารูปนี้ยังอยู่อีกนานนะรูปนี้จะอยู่อีกนานนะจะยังไงหรือว่าเอ๊ะเราจะใช้ Photoshop ช่วยเลยไหม
คือเรากดดันเขาด้วย
ไม่ได้กดดันแค่พูดทุกวัน
เออ
พูดทุกวันว่า
เห็นบอกว่ามีข้อแลกเปลี่ยนด้วยถ้าลดได้ใครจะให้
เงินนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ของนุ้ยนะบอกก่อนไม่ใช่ของนุ้ยนะคือเป็นการพูดคุยกันเล่นๆมันโต๊ะอาหารว่าเมื่อไหร่จะลดเมื่อไหร่จะลดคุณพ่อคุณแม่ปอนเขาแบบเมื่อไหร่จะลดเมื่อไหร่จะลดนี่ถ้าลดได้นี่ให้รางวัลเลยนะอย่างเนี้ยประมาณนั้นมากกว่าค่ะ
กิโลละแสน
ใช่
กิโลละแสน
แต่ตอนนี้ลดได้สามโลยังไม่ได้นะไม่ได้ไปทวง
แล้วพี่นุ้ยล่ะฮะให้กำลังใจจะให้แบบยังไงบ้างให้มีของขวัญอะไรไหมถ้าลดได้เยอะ
ก็ถ้าลดได้ จริงๆนะคะ
เออขอขอขอสักกี่กิโลขอไป
ตอนนี้เหรอสิบห้า
โอ้โห
ลดจากสามสิบนะ เหลือสิบห้าโลนะ
อ่า
อยากขออะไรได้ให้เลยอย่างหนึ่งนี
ขอน้อง่เลยได้เลย
ฮะเดี๋ยวใจเย็นๆ
<laughs>
ค่ะ โอ อันนี้เดี๋ยวต้องดูร่างกายก่อนว่าร่างกายพร้อมหรือเปล่า
อ่า
ใช่เพราะว่าเราเองก็เราก็ต้องมีการไปตรวจเช็คเหมือนกันว่าณปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมการทำงานของเราอย่างเงี้ยร่างกายของเราบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าร่างกายเราพร้อมหรือยังอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีการเตรียมตัวนะจริงๆถ้าเกิดคนที่จะเป็นเป็นเป็นคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราต้องเตรียมอีกเยอะนะฮะทั้งลดความอ้วนทั้งสถานที่ทั้งอะไรคือเตรียมงานแต่งงานครั้งนี้เยอะเลย
อืม เยอะเลยค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ถึงถอนใจ
มีกดดันมีเครียดๆมั่งยังคะในตอนนี้
เออมีกดดันไหมครับ
ไม่เครียดหรอกค่ะอย่าไปเครียดทุกอย่างเอาที่ว่าพร้อมเออสะดวก ใช่ไหมนุ้ยก็ไม่ได้ดูทุกฤกษ์นะ
ครับ
คือหมายความว่าไม่ได้แบบว่าโอ๊ยเลิกก้าวออกจากบ้านเลิกนี้
อืม
จะกินน้ำเลิกนี้อะไรเงี้ยนุ้ยไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะเอาเอาที่ว่าเอาพอสมควรแล้วเราสบายสบายดีกว่าค่ะ
จากตอนนี้พี่ปอนน้ำหนักเท่าไหร่นะครับพี่ขอ
จาก เก้าสิบเก้าจุดห้า
เหลือ
มาห้าขีดร้อย ห้าขีดร้อยก็ก็ตอนนี้ลดลงมาสามโล
อ่าฮะ
ก็เหลือเก้าสิบเจ็ดจุดห้า
เราขออีกสิบสองโล
สิบห้าโล
สิบห้าโล
ประมาณแปดสิบ
อืม
อืมแปดสิบกว่า
เรียกว่าจะหล่อเลยงานแต่งงาน
จะรอเลยนะคะ
ชวนกันกินหรือชวนกันลด
ตอนนี้ชวนกันลดแล้ว
เออ
อ่า
กินแบบลดความอ้วน
อ่า
อ่ากินแบบดูแลแคลอรี่ตอนนี้กำลังจะชวนกันไปออกกำลังกายจะไปต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยจะไปพิลาทิสให้มันสม่ำเสมอแล้วอืม
อ่า
ของชำร่วยดูไว้หรือยังคะอยากได้อะไร
นะคะ มีคิดคิดไว้เหมือนกันค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ กับความรู้สึกของเราอ่าแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรเพราะว่ายังไม่รู้จะผลิตได้หรือเปล่า
อ่า
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว